บ
รู้สึกว่าสองอันเนี้ยเป็นแต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดี จำผมได้ไหมครับ จำเมฆได้ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อันยองครับช่วงนี้เรียนหนักมากเลยขอโทษทีครับจริงๆจริงๆครั้งนี้เข้ามาอยากจะขอบคุณอยากจะขอบคุณทุกคนที่ออเดอร์บราวนี่นะครับ <laughs> เหนื่อยมากเมฆนั่งแพ็คคนเดียวเลยนั่งทำแบบแต่ทำอ่ะทำไม่กี่รอบครับเพราะว่ามีเตาใหญ่เตาใหญ่มากๆฮะ แต่แบบแต่แพ็คอะคือแพ็คตั้งแต่สี่ทุ่ม ถึงถึงตีห้าแล้วก็ไม่เสร็จครับแล้วก็ต้องตื่นมาแพ็คอีกตอนเช้าเก้าโมงเพราะถ้าผมผมต้องรีบไปส่งเก้าโมงฮะ สวัสดีทุกคนครับ นี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ตัดผมใหม่แล้วนะครับอยากให้ทุกคนมาเห็น อันนี้อยู่ที่กำแพงแสนนะครับ เราอยู่อำเภอกำแพงแสนครับตอนนี้เมกมาเรียนหนังสือ อยู่ร้านกาแฟฮะ เพิ่ง อันนี้ช่วงพักอ่านหนังสือเสร็จครับ ต้องรอเซตอ่ะทุกคน ต้องรอเซต จริงๆอ่ะแม่เอกอ่ะตัดแม่เอกดูซีรีส์ใช่ไหมแล้วเมกก็ชอบมาก แม่เอกดูซีรีส์อ่าที่เป็นซอมบี้อ่ะ แม่เอกชอบคุยนำมากที่เป็นที่ตกตึกอ่ะแม่เอกก็เลยตัดตามเขา คุยนำอ่ะแต่ผมเอกมันไม่อยากสกอ่ะทุกคนมันแบบผมมันตรงนะฮะ ตรงนี้มันก็เลยแต่ตรงนี้ถ่ายเกียร์เลยนะ อุ้ยน้องภูมา ยินดีด้วยนะครับน้องภู หนึ่ง เอ็ม แล้ว ดีใจด้วย เพลงน้องภู หนึ่ง เอ็ม แล้วครับเก่งมากน้อง ก็รู้สึกดีใจนะครับเห็น น้องๆในรายการนะฮะประสบความสำเร็จกันแต่ละคนมีมีลู่ทางชีวิตที่ดีนะครับ น้องภูเก่งมากเลย แต่แต่ผมว่าน้องภูแบบ deserve it จริงๆเพราะว่าเหมาะกับ คือเขาสมควรที่จะได้รับแบบอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่ น้องน้องเก่งอ่ะน้องมีความสามารถอะครับสมควรแล้วนะ ขอให้ดังขึ้นอีกกว่านี้เยอะๆเลยนะครับน้องภู ขอให้ สิบ เอ็ม ไวๆนะอ่ะ ห้า เอ็ม ก่อน ห้า เอ็ม ห้า เอ็ม ไวๆนะ แต่พี่ยังไม่ได้เต้นเลยนะสารภาพว่า สารภาพว่าเต้นไม่เป็นนะครับ <laughs> จริงไม่มีอะไรหรอกเต้นไม่เป็น แต่ดูแต่ดู challenge อยู่นะฮะ พี่อันนี่สวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับ ช่วงนี้สอบหนักไหมยังไม่สอบเลยครับแต่ต้องอ่านหนังสือแล้วเพราะจะสอบแล้วครับ เส้นผมบอกว่าเมฆเอาเบอร์ใครมาไม่รู้เอาเหรอ ผิดเบอร์เหรอ เมฆตัดผมเหรอครับเปล่าครับพอดีอ่าเรียนหนักเครียดครับผมมันเลยร่วง ผมเลยร่วงครับ ข้างข้างหลังข้างหลังไม่ใช่เพื่อนเรานะ เมฆนั่งอยู่ร้านกาแฟครับ เนี่ยจะโชว์บรรยากาศกำแพงแสนนะทุกคน ว่าเมฆเรียนอยู่ที่นี่นะ นี่ อันนี้คือร้านกาแฟนะ นะแล้วตรงเนี้ยตรงนี้ก็เป็นตลาด นี่อันนี้คือตลาดนะฮะ ซึ่งตลาดแบบไม่มีคนเลยจ้ะ ตลาดปิด เราอยู่ต่างจังหวัดสุดๆ มันต่างจังหวัดนะฮะ ดูเมืองก็เงียบนะครับเนี่ยดูสิน้ำประปาเนี่ย กำแพงแสน ดูดู ไปกำแพงจะเจอจะเจอแม่เอกไหมกำแพงแสนมันก็ใหญ่นะครับ <laughs> มันก็ใหญ่นะ พี่เอกสามขวบครับ แพ้น้ำไหมคะไอพิมพ์พิมพ์ถามว่าแพ้น้ำไหมตอนแรกแพ้นะ ก็อาบน้ำอ่ะแล้วแบบมันผื่นแดงๆขึ้นนะครับ อ่าพี่เอบอกหล่อลุคนี้ขอบคุณครับพอดี แม่เอกตัดมาประมาณ สามสี่ วันแล้วใช่ไหมแล้วเมกก็เปิดเข้าไปใน ไอ จี แล้วก็เห็นโพสต์ของพี่เจเลอร์ก็แบบเอ้ยพี่เจตัดผมทรงเดียวกันเลยพี่เจเพิ่งตัดผมใหม่
สองคนนี้ไปกูเว้น สี่คนไปไหม
ใช่ครับตัดผมครับเอาผมลงมาเพราะว่าเบื่อแล้วเบื่อหัวเถอะ เพราะปกติมันจะโชว์หัวเถอะโชว์แบบโชว์ผมโชว์หัวเถอะ แต่นี้ อันนี้แบบเอาผมลงแล้ว อยากเป็นเด็กบ้างอ่ะทุกคน อยากเป็นเด็กบ้าง ลืมกันหรือยังทุกคน ลืมแม่กันหรือยังห้ามลืมนะ บอกเลย เมฆจะรีบเรียนให้จบนะครับเราจะรีบทำงานทุกคนเมฆจะเมฆซื้อหวยไปแล้วนะ เมฆเมฆเพิ่งซื้อหวยไป เมฆเมฆคาดว่าจะถูกประมาณ หกสิบล้าน แล้วเมกก็จะ เมกจะจ้างจ้างแบบจ้างทีมงานเมกจะสร้างซีรีส์เล่นเองเลยครับ เมกจะแบบทำเองหมดเลยเพราะว่ารวยแล้วถูกหวยแน่นอนหกสิบล้าน ผมจะจ้างคนดูด้วยผมจะปั๊มวิว ผมจะเอาเอาทุกทางเลยนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะรอก่อนนะรอเมกเรียนจบก่อน เมกจะซื้อหวยเก็บไว้นะ หกสิบล้าน จ้างแบบ production เทพๆกำกับเองเล่นเองเขียนบทเองเอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างนะทุกคนผมบอกเลยทำเพลงเองอะไรเงี้ยทำทุกอย่างครับ ดีไหม เมื่อเมื่อเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเพื่อนเขาคุยกันนะแล้วเพื่อนเขาก็บอกว่า เพื่อนในกลุ่มเขาถามว่าไอ้ แบบคนนี้หน้าเหมือนสัตว์อะไรจะเหมือนสัตว์อะไรถ้าเป็นสัตว์จะเป็นสัตว์อะไร ถ้า ไอเอ็มจะเป็นสัตว์อะไรกรจะเหมือนสัตว์อะไรมิ้มจะเหมือนสัตว์อะไรอะไรประมาณเนี้ย ผมให้ทายทุกคนว่าเพื่อนๆเขาคิดว่าแม่เอกเหมือนสัตว์อะไร
เติมเอาเบสออก แล้วก็ไม่เอาไอ้ตัง
เนี่ยดูคนเขามาเล่นบอร์ดเกมกัน แต่เมกไม่เคยได้เล่นเลยเพราะเมกอ่านหนังสือคนเดียวครับ ผมอ่านหนังสือคนเดียวผมผมเลยผมเลยไม่ได้ไม่ได้เล่นบอร์ดเกมกับใครเลย ไม่ได้เป็นลูกไก่ครับไม่ได้เป็นหมาอันนี้ด่าหรือเปล่าพิมพ์เป็นอัลปาก้าใกล้เคียงนะพี่พลอยเก่งว่ะ ทุกคนว่าเหมือนเมกเหมือนอะไร ฟันกระต่ายอันเนี้ยนี่ฟันกระต่ายได้เลย ทำไมมีคนบอกเหมือนอัลปาก้าผมเหมือนอัลปาก้าตรงไหน เหมือนหมีไม่ใช่ครับนี่เมกกำลังอ่านอยู่นะเหมือนยีราฟทำไมเหมือนยีราฟล่ะ เหมือนแพะ อันนี้ห้ามมั่วนะทุกคนมันต้องมีเหตุผลนะผมอยากรู้เหมือนกัน เหมือนสล็อตเหมือนลามะ ไม่ใช่ครับเหมือนม้าไม่มีใครถูกเลยเนี่ยยังไม่มีใครถูกเลย เหมือน อ่าไม่เหมือนอัลปาก้าเฉยตอนเนี้ย เหมือนอะไรเหมือนแรคคูนเหมือนเต่าไม่ใช่ครับ เออเหมือนแฟนเราก็มาเหมือนม้าเอกไม่ใช่อันนี้ไม่ได้เล่นมุกเหมือนสัตว์อะไรทุกคน หรือว่าเฉลยนะเฉลยดีกว่า เพื่อนๆบอกว่าแม่เอกหน้าเหมือนอูฐฮะเหมือนอูฐ เฮ้ยมีคนเขียนมีคนเขียนพอดีเลย มีคนเขียนอูฐพอดีเลยเอ้ย น้องอะไรเนี่ย น้อง E X I O โอ้เก่งเก่งเพื่อนบอกว่าเมกเหมือนอูฐเพราะว่าเมกตัวสูง แล้วก็แล้วก็ตาโตแล้วก็ขนตายาว ทุกคนเลยบอกว่าเมกเหมือนอูฐ ขนตายาว เนี่ยดูดิทุกคน เหมือนอูฐไม่เมกก็ไม่รู้ว่าเมกจะดีใจดีไหมแต่เมกก็เลยบอกเพื่อนผมไม่มีตะโหนกนะผมไม่มีตะโหนกข้างหลัง มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าอะไรนะ เหมือนคนหล่อแน่นอนอ๋อแน่นอนอยู่แล้วครับ แดง ตัดผมหล่อมากขอบคุณครับ จริงๆถ้าเซ็ตนะมันจะเฟี้ยว แล้วถ้าตัวจริงอาจจะเท่กว่านี้ถ้าทุกคนมาหา มาหาที่ไหนก่อน ยีราฟเหมือนกว่าจริงจริงเหรอทุกคนแต่เมฆก็ไม่ได้สูงเวอร์ขนาดนั้นนะเมฆสูงร้อยแปดสามแปดสี่นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้สูงเวอร์ขนาดเมฆว่าก็ก็พอดีพอดี ใช่เพื่อนบอกเมฆเหมือนอูฐแต่เมฆไม่เมฆไม่อยากเหมือนอูฐทุกคน เมฆไม่อยากเหมือนอูฐ ร้านนี้แหละทุกคนที่เมฆมาช่วยเขา ช่วยเขาหยิบนก น้องนกเขาบินเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เนี่ยนกมันบินเข้ามาใช่ปะเนี่ยเขาเปิดประตูไว้นกก็บินเข้ามาแล้วเมฆก็อ่านหนังสืออยู่แล้วเหมือนพนักงานเป็นผู้หญิง เขาก็เลยไม่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะแบบ ที่จะจับนก เมฆก็เลย คือด้วยความตอนนั้นอะ เมฆเพิ่งเรียนเสร็จไงแล้วเราก็ใส่ชุดแบบชุดเมดอะชุดแบบ ชุดสัตวแพทย์อะครับ คือแบบ เราก็เลยต้องเดินไปไม่หรอกจริงๆอะเราเราจะช่วยอยู่แล้วเว้ยแต่แบบ เราก็แอบกลัวนะแอบกลัวว่าถ้าจะจับแล้วน้องแล้วน้องบินหนีอะไรเงี้ยก็จะเสียทรงหน่อยแต่โชคดีครับวันนั้นเทพเลยจับได้ครับ แต่ไฟมันไม่ดีเลยตอนนี้ทุกคน เข้าไปคุยข้างในก็ไม่ได้เพราะว่าคนอื่นอ่านหนังสือกันอยู่ ถ้าหนูยืนกับพี่น่าจะประมาณไหล่ค่ะ อ่าครับถ้าสูงร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบกว่าๆน่าจะประมาณไหล่เพราะว่าพี่ร้อยแปดสิบสามแปดสิบสี่ พีเบานี้อีกทิปสองศูนย์สองสี่จริงเหรอ คือคือคือเราไม่ค่อยว่างอ่ะช่วงนี้ทุกคนแต่ผมก็อยากทำนะแต่เดี๋ยวปิดเทอมอาจจะทำให้ทุกคนกินบ่อยๆแล้วก็จะพาเด็กๆใน Daddy Gang มาทำขนมด้วยครับแบบแต่ละเมนูของแต่ละคน เดี๋ยวผมขอคิดก่อน ก็จะมีคุกกี้แล้วหนึ่งสโคนทำไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันเป็นเมนูปราบเซียนมากๆทำยากครับ กว่าจะขึ้นเป็นก้อนนะทำยากมาก คุกกี้เพื่อนๆน่าจะทำได้อยู่ ตาดำมากครับช่วงช่วงนี้ทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ คิดถึงทุกคนนะ สัญญาก่อนว่าห้ามลืมกันนะ เพราะว่าช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าไม้เอกที่ไหนนะครับ ก็จะมาให้ทุกคนเห็นหน้าในไลฟ์นี่แหละทุกคน สัญญาก่อนเร็ว สัญญานะครับทุกคน เราอยู่กันสามร้อยคนต่อไปนะครับ ที่เข้ามาดูตอนนี้นะ สัญญาแล้วนะครับ ห้ามอีฟนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ คอย support ผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย